ร้อย test ขวดโซดา นัดแรกโดนแต่ไม่แตกครับ นัดที่2โดนก็ไม่แตกครับ นัดที่3โดนครับถึงแตกนะครับ ยิงแบบ ค่อยๆล้าวให้แบบตอดให้ล้าวไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะแตกนะ ทดสอบกันนะครับ นี่ ยิงเล่นขำๆครับ ความแม่น นัดแรกพลาดครับ นัดนี้ไม่พลาด อ้าว โอ้ ลองดูเป้ากระดาษตรงนี้ครับ อุ้ยไม่โดน โอ้ยไม่เข้า center เลย หมดครับลองไปดูพร้อมๆกัน นี่ครับ center เป้าโอ้โหไม่เข้าเลยเพื่อนๆใครที่คิดว่าแม่นคิดว่าเจ๋งนะ มาซื้อไปจัดหน่อย มาลองดูความแม่นของเจ้า1911 Smart ตัวนี้ครับโอเคเดี๋ยวลองดูกันนะครับเดี๋ยวผมยิงขวดให้เพื่อนๆดูนะครับ อุ้ยเป็นไง นี่เป็นไงครับ โอลิมปิกจัด โอ้ยอันนี้ไม่โดนแล้วครับไม่น่าโม้เลย <laughs> นี่ครับมาเดี๋ยวผมขออนุญาตยิงเป้ากระดาษตรงนั้นครับว่าโดนไหม นะครับเวลาน้องๆยิงน้องๆต้องใส่แว่น safety กันด้วยนะ เขินครับ นี่ผม test ด้วยลูก 0.20 นะ นี่ครับ ยืนประมาณ 6-7 เมตรนี่ครับ1911 Smart ครับนี่ครับ4ใบแดงนะครับนี่4ใบแดง โอ้ยเป็นไง นี่เป็นไงครับ โอลิมปิกจัด โอ้ยอันนี้ไม่โดนแล้วครับไม่น่าโม้เลย เป็นไงผมยิงครับนี่กับเข้า center นะนี่ตรงนี้แล้วเหินขึ้นไปแล้วก็มาเฉี่ยวตรงหูด้วยเป็นไงแม่นไหมโหแม่นจัดนะครับ4ใบแดงเองใบแดงก็กว่านะครับ1911นะครับคลาสสิกแบบนี้นั่นเองนะครับวิ่งเท่าไหร่ วิ่งไปที่152 fps ครับ151 fps 150ครับ150 fps 4ใบแดงก็กว่าโอเคป่ะวิ่ง150ชื่อ airsoft gun มา อัดลม4ใบแดงก็กว่าครับ1911 Smart ทรง1911คลาสสิกครับม้ากลางนั่นเองนะครับนี่ packaging อยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะครับ4ใบแดงก็กว่านะครับเพื่อนๆได้อะไรบ้างนะครับง้างนกเล่นได้ครับคุณง้างนกเล่นได้นะครับคุณมี safe การขึ้นสไลด์นะครับนี่นะครับโอเคป่ะแบบนี้โอเคป่ะนะครับนี่นะครับปืนนะครับแถมเป็น marking แบบตรงจุดนะครับขนาด1ต่อ1นั่นเองนะครับแบบนี้โอเคป่ะ4ใบแดงก็กว่าเองนะครับนี่ผมไปหามาขายให้คุณนะผมเข้าไปบริษัทของเล่นที่กรุงเทพมานั่นเองนะครับโอ้ขับไป 300-400 กิโลละไปเอาของเล่นมาขายให้คุณนะครับนี่เห็นไหมเอาใจหนุ่มๆน้องๆนะครับที่ชอบทักมาถามว่าร้านพี่ไม่มีของเล่นหลักร้อยขายบ้างหรอให้เด็กๆบ้างหรออันนี้ผมไปจัดมาให้แล้วนะครับราคา4ใบแดงกว่าขนาด1ต่อ1 marking ตรงจุดเป๊ะๆนะครับแถมใส่ประกับไม้ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมนี่โอเคปะล่ะนี่ครับโอ้โหสุดจัดนะครับนี่เห็นเปล่าโอ้โหโคตรสุดโคตรสวยนะเพื่อนนี่นะครับสีใบแดงก็กว่าราคาถูกๆครับยิงขวดยิงกระป๋องเล่นนะครับน้องๆโอเคชอบถูกใจทักไลน์เท่านั้นนะครับผมนี่สวยๆเลย มานี่ดูนะครับ ตรงลำกล้องนะครับเป็นเหล็กจริงนะครับแม่เหล็กดูดติดด้วยโอ้โหสุดจัดให้เหล็กจริงด้วยนะตรงนี้นะครับโคตรสุดนะครับตัวของลูกสูบเนี่ยนะครับตรงนี้เขาทำมาดีนะครับเขาไม่ใช่พลาสติกแข็งนะเขาเป็นพลาสติกเหนียวนะครับนี่นะพลาสติกเหนียวนะครับตรงลูกสูบนะและตัวปัจจัยหัวใจสำคัญของปืนอัดลมครับที่มีปัญหากันบ่อยก็คือเขี้ยวล็อกลูกสูบตรงนี้เนี่ยโรงงานทำดีครับนี่ให้เป็นเขี้ยวหนาแบบนี้นะครับแล้วไม่ใช่พลาสติกแข็งนะครับเขาเป็นพลาสติกเหนียวนั่นเองนะครับนี่แบบเหนียวนั่นเองนะครับนี่ราคา4ใบแดงก็กว่าเนี่ยโอเคป่ะแบบนี้นะครับเนี่ยผมไปหามาขายให้คุณเนี่ยนะครับช่วยซื้อหน่อยแล้วกันนะครับนี่ครับความยาวลูกสูบอยู่ที่6เซนติเมตรครับนี่โอเคปะล่ะนี่นะครับสวยๆนะครับนี่สีใบแดงนะครับผม